กว่าจะออกมาเป็นยาดมตรามังกรทองที่อยู่ในกระเป๋าลิซ่า คิดว่าต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง หลังจากเปิดตัวไปในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยรูปลักษณ์และกลิ่นที่ไม่เหมือนใคร กับสูตรเฉพาะเครื่องหอม เครื่องเทศ เครื่องเย็นที่ลงตัว จนมาเป็นยาดมมาตรฐาน จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ที่แม้แต่วัตถุดิบก็ต้องตรวจคัดสิ่งแปลกปลอมด้วยมือเท่านั้น และแน่นอนว่าเราจะส่งคุณภาพที่ดีถึงมือแบบปราศจากเชื้อ ที่ไม่ใช่แค่ล้าง แต่ต้องอบฆ่าเชื้ออีกรอบ ที่สำคัญก่อนจะผสมผสานสมุนไพรเป็นหนึ่งเดียวอย่างลงตัวก็ต้องผ่านการคัดกรองสมุนไพรโดยละเอียดอีกรอบ เพื่อลดเศษฝุ่นในสินค้าที่ใช้จริงอีกด้วย และเพื่อให้ได้มาตรฐานที่ลงตัวของกลิ่นที่หอมกำลังดี เรากำหนดน้ำหนัก สี่ กรัมทุกขวดอย่างบรรจง อีกทั้งความลับของการเทไม่หกตกไม่กระจาย ได้กำเนิดขึ้นด้วยนวัตกรรม M-LOCK ทรัพย์สินทางปัญญาที่รอรับสิทธิบัตรการออกแบบ ห้ามลอกเลียนแบบ มองไม่เห็นด้วยภายนอก แต่คุณสมบัติภายในเต็มเปี่ยม จากความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคและได้รับความเชื่อใจยาวนานเกือบ แปดสิบ ปี ก็เพราะผลงานทุกชิ้นทำด้วยความพิถีพิถันและใส่ใจนี่แหละ ยาดมตรามังกรทองจึงเป็นของดีที่ควรมีพกติดตัว